สวัสดีค่ะ น้องนัทสึโมโนกาตาลิจังจ้า วันนี้มากับ
สวัสดีครับเสี่ยยะมาแล้วครับผมอยากได้รถอีหยังสกิดบอกเสี่ยยะมาเดี๋ยวเสี่ยยะสิจัดให้ครับผมช่วยทุกคัน
จ้า ดันทุกเขต
ดันทุกเคส รับรถ
รับรถแน่นอนจ้า
แน่นอน
วันนี้
จ้า
น้องนัทกับพี่ปิยะนะคะ มาด้วยกันคลิปแรกเลย
จ้า ครับผม
เนาะถ้าเกิดว่าใครที่กำลังติดตามอยู่จะสังเกตได้เลยว่าเราไม่เคยมาด้วยกัน
ใช่อันนี้เอ
จ้ะ
ฟ ซี น้องนัทน้องนัทก็จะเยอะหน่อยเสี่ยยะไม่ค่อยมี
ใช่
เอฟซี
บ่ค่อยมีแล้วทุกมือนี้
หรอก เออ
จ้ะ เอฟ ซี โปลิกหลายกว่าเนาะ <laughs>
เอ อ เอฟ ซี ถ้าคุณโปริสเขาจะเยอะหน่อย
เพราะอะไร
เพราะว่าเขาช่วยทุกคันดันทุกเคส
เออติดติดแบ็คลิสก็ช่วย
รับรถ ใช่
จ้ะ <laughs> มากับรถเข้าใหม่
มาเมื่อนี้ เรานำรถเล็กๆเกียร์ออโต้นะครับสีแดงแรงฤทธิ์
จ้ะ แรงฤทธิ์
ตัวเล็กเพกตัวเล็ก
เล็กพริกขี้หนู
เหมือนน้องนัทนี่เอง
จ้ะ
อ่า
เหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กแต่ผู้ชายก็ขับได้เหมือนกันเนาะ
ครับผม ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีเด้อจ้ะ
จ้า จ้ามื้อนี้พ่อกับ
Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส นะครับปี
จ้า
สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ครับผม
เกียร์ออโต้ให้ด้วย
จ้าเปิดราคาขายอยู่ที่
จ้า สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทจ้า
ครับผมเอาใจพี่น้องรากหญ้าของเรานะครับก็เปิดเครดิตทุก
แมน
อ่า
แถม
เครดิตอ่าเขาเรียกอะไรนะเปิดโปรให้สำหรับพี่น้องรากหญ้าให้ดาวน้อยๆผ่อนสบายนะครับ
ผ่อนสบาย
เปิดเครดิตดาวอยู่ที่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเด้อ
จ้า ก็ปีนี้ทั้งปีก็เหมือนเดิมก็โปรโมชั่นเรายังร้อนแรงเอาใจพี่น้องคนไทยก็
จ้า ร้อนแรงมาก จ้า
ช่วยผ่อนปีนี้ทั้งปีปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่น้องนัท
สามพันกับอีกสองร้อยบาทเท่านั้น
จ้ะหลังจากนั้นปีหน้าฟ้าใหม่มกรากุมภาก็เริ่มผ่อนอยู่ที่
สี่พันกับอีกเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้า
ครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันครับผม
ดูรถเลยดีกว่าเนาะ จ้า
ตัวรถบอกก่อนว่ารถเพิ่งเข้าอาจจะมีริ้วรอยหนึ่งเรื่องของสีอาจจะลอกนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวอันนี้เป็นสติกเกอร์หุ้มนะครับเป็นหนังหุ้ม
เป็นสติกเกอร์ใช่ไหม
อ่ะอันนี้เอาออกได้มันเป็นชุดหนังหุ้มเอาออกได้หรือว่าลูกค้าชอบแบบนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดให้ให้มันดูดีกว่านี้สักนิดนึงนะครับผม
เดี๋ยวแกะออกให้ ก็แจ้งมาเดี๋ยวจะแจ้งช่างให้อีกที่นึงจ้ะ
จ้า โคมไฟเป็นรอยนิดหน่อยปุ๊บก็เดี๋ยวขัดสีให้ขัดอะไรให้
ภาษีให้ไม่ต้องห่วงนะคะไฟตัดหมอกมีให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นตัวปีสิบสามเนาะก็ตามสภาพการใช้งานของรถเลย
ครับผม มีให้พร้อม จ้ะ ครับ แม็กมาเป็นแม็กเดิมๆแม็กเดิมติดรถนะครับถ้าอยากได้แม็กใหม่ยางใหม่น้องนัทให้ได้เปล่า
จ้า ให้ได้
ครับผม
ให้เลือกได้เลย ที อี สามเจ็ด
ฟรี
อาร์ พี เอฟ วัน
ฟรี
ซี อี ยี่สิบแปด
ฟรี
อาร์ อี สามศูนย์จ้า
ฟรีเปลี่ยนให้ฟรีๆแม็กใหม่ยางใหม่เปลี่ยนให้ฟรีครับผม
จ้า
สวยเก็บ
ภายในตัวรถนะคะเบาะหนังสีดำนะคะภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยไม่แค่แสนสองโลเท่านั้นอันนี้จะเป็นปุ่ม push start
อืม จ้ะ ตัวท็อปนะครับ ปุ่ม Push Start กุญแจรีโมท
จ้า จ้าคันนี้ไม่มีจอนะคะก็จะเป็นวิทยุธรรมดาอันนี้กุญแจรีโมทเด้อ
จ้ะ
จ้ะระบบปรับ manual นะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะหนึ่งลูก
ครับผม
พวงมาลัยธรรมดาค่ะแล้วก็มีไหนตะเข็บด้านข้าง
กระจกข้างปรับไฟฟ้าหนูสตาร์ทเลยลูก
จ้ะ สตาร์ทเลยใช่ไหม
จ้ะ อ่าชึ่งเดียวติดกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ
อ่า เสียงเพราะ จ้ะ
กดปุ๊บ กระจกข้างไฟฟ้าหุ้มเคปล่ามาด้วยนะครับ
อ่า บ่เอาก็เดี๋ยวสิแกะออกให้ดอกคันบ่มักนะ
อืม ผู้ใดบ่มักจังไรก็แจ้งมาเดี๋ยวสิจัดการให้
จ้า
น็อตซอกประตูเดิมหมดข้างบนข้างล่าง เดิมหมด สตาร์ทไปเลยลูก
สตาร์ทไปเลยนะ
อ่า
มักคันนี้แต่ไม่ชอบสีแดงทำไงครับ
มักคันนี้แต่ไม่ชอบสีแดงทำไงครับ ดูคันอื่นเลยครับ
<laughs> มีหลายคันเดินในในโชว์รูมเฮา
<laughs> มีหลายคัน น็อตซอกประตูอ่าเม็ดอาร์ตเดิมหมดนะครับ สวยกริบครับ
มีลูกค้าถามมาเปลี่ยนสีให้ได้ไหม
อ่า
จ้า
ช่วงนี้มีลูกค้าหลายคนทักมาถามว่าเปลี่ยนสีรถให้ได้ไหมครับ
เปลี่ยนคันง่ายกว่า
เปลี่ยนคันดูง่ายกว่าครับผม
จ้า เปลี่ยนคันง่ายกว่า
อย่าบอกว่ามักคันนี้เราจะเอาคันนี้แต่ว่าเปลี่ยนสีอย่าเลยครับ ทำให้ได้แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูง ลูกค้าต้องออกค่าใช้จ่ายเองนะครับ หุ้มเคปลาตรงแผงแผงแผงไอ้เขาเรียกว่าแผงไอ้รองแขนเนี่ยรอบคัน
จ้า
อ่าเบาะถอดไปทำความสะอาดให้นะครับ ผมไปหุ้มมันอาจจะขาดก็เลยไปหุ้ม แต่ข้อดีของการถอดไปเราจะได้เห็นเนื้อตัวรถนะครับ ว่าเนื้อตัวรถไม่มีการ อ่าเขาเรียกว่าผ่าครึ่งผ่าตอนมารถเดิมครับ การันตีไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้น้ำร้อนลวก ตัดต่อเลขกาซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีเปลี่ยนเล่มแท้แน่นอนครับผม
จ้า เจ้าของคันนี้คือสิมักไอ้ผีแดงเนาะคืออะไรนะ
อะไรแดงๆหงแดงอ๋อ
อ่าหงแดงหงแดง จ้า
ทีมเป็ด
ทีมเป็ด
ที่เป็ดเหรอ <laughs> น็อตไอ ซอก
ซอกประตูนะคะน็อตเดิม
ซอกอ่าเดิมหมดนะครับผม
เดิมหมดเลย
เม็ดอาร์ตเดิมหมดนะครับ การันตีเลยรถเนื้อตัวเดิมครับไม่มีประวัติ
เม็ดอาร์ตอยู่ครบ จ้ะ เอาเบอร์ข้างใน
ชนดัก
อ่า
บอกแม่แรงคู่มือยางอะไหล่มีครบนะครับรถการันตีเลยรถเล็กไม่มีติดแก๊สแท้แน่นอนครับ
จ้ะ ไม่มีติดแก๊สค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอุปกรณ์เราก็เอาออกให้เด้อทุกคันนะคะ
รถน้อยๆประหยัดน้ำมัน ครับรถน้อยๆประหยัดน้ำมันอย่าไปหาติดถอแก๊ส
อย่าไปหาทำ
น้ำมันไปจักบาทหรอก เดิมหมดนะครับ สวย ฟังพูดนะน้องนัดเบิ้งแล้วนะ
อ่ะดูฝั่งนี้ เดี๋ยวสิว่าเบิ้งฟังผลมาให้เบิ้งของผีอีกยากอีกที่นี่
อืม
อ่านะคะ เม็ดอาร์ตเรียงสวยอยู่ครบทุกเม็ดนะคะ รับประกันได้เลยตรงนี้ เม็ดอาร์ตจากโรงงานเดิมแท้เลยจ้า
ครับผม
อ่ะลองซอกประตูนะคะน็อตไม่มีการแกะไม่มีการถอดนะคะ อยู่เดิมทุกอย่างเลย
จ้ะ ครับ
อ่ะเบิ้ง เครื่องในมัน
ห้องเครื่อง
เป็นจังไซเนี่ย
มา เดี๋ยวมาดูที่ด้านหน้าห้องเครื่องนะครับผม
อ่า ฝั่งนี้นะคะคานคานเดิมเม็ดอาร์ตเรียงอยู่เลยนะ ชัดเจนนะ ไม่มีร่องรอยของการแกะถอดแน่นอน
อืม ครับผม คานเดิมหมดนะครับเม็ดอาร์ตเดิมหมดนะครับฝากระโปรงมีรอยถอดไปทำสีไปหุ้มอันนี้นะครับ
แค่ไปทำสีนะ
อ่าไปหุ้ม
อ่าแผ่นกันความร้อนก็อยู่
แต่ รถ ต้องบอกก่อนว่าน็อตเนื้อตัวเดิมนะครับไม่มีการชนหนักนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าน็อตซอกประตูน็อตอ่าคาน
จ้ะ ไม่มีการแกะ
ร่องแก้มเดิมหมด
ใช่
คานฝากระโปรงเดิมหมดนะครับเบ้าโช้คเดิม
เบาโชกกว่าเดิม
เบรก เอ บี เอส ครับผม
จ้ะ
เบ้าโช้คเดิมหมดเม็ดอาร์คเบ้าโช้คเดิมหมดนะครับตรงนี้ไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับเครื่องขาวจั๊วะ
เครื่องเนียบมาก
ไม่มี เขาเรียกว่าใสกิ๊กแล้วก็เม็ดอาร์คหรืออะไรต่างๆแสดงเห็นความละเอียดชัดเจนอยู่นะครับ
จ้ะ ถามว่ามีรายละเอียดตรงนี้นี่ถือว่าเป็นรถผีอย่าไปหาซื้อด้วยพี่น้อง
ครับผม
ถ้าอยากได้รถดีๆสวยๆแล้วก็รับประกันให้แบบจัดเต็มระบบเลยเนี่ยก็
จ้ะ มาหาน้องนัทซะ
มาหาน้องนัทพี่ปิยาหรือผู้ใดกันแล้วแต่
ครับผม
จ้ามาหาได้เลยเด้อ
ครับผมมาเรามาพูดราคารถกันดีกว่ารถคันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่
สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทจ้า
จ้า
โปรดาวเนาะดาวถูกๆไปเลย
ครับ เปิดโปรดาวให้พี่น้องประชาชนคนไทยของเฮา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นจ้า
ครับผมจ้าแล้วที่สำคัญปีนี้น้องนัทก็ช่วยผ่อนอีกทั้งปีครับผมปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่อนอยู่ที่
เอาไปเลย สามพันสองร้อย บาท
จ้าหลังจากนั้นน้องนัทปีหน้าฟ้าไม่กุมภาพันธ์ผ่อนอยู่ที่
จ้า สี่พัน กับอีกเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้า
จ้าครับผมแจ้งโปรโมชั่นที่จองลูกค้าจองน้ำเฮาเนี่ยมีโปรโมชั่นอย่างแน่น้องนัท
เราก็ช่วยไป จ้า โปรโมชั่นที่จองมือนี้นะคะก็จะแถมบัตรเติมน้ำมันให้ด้วยนะ
ครับผม มูลค่าสองพันบาทจ้า
สองพันบาทไปเลยจ้า
แล้วจองรถกับ เอส ซี ซี มีโปรโมชั่นพิเศษยังไงครับ
ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีให้
ฟรี
พรบให้
ฟรี
ก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายกองเครื่อง
ฟรี ฟรี
ถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี ฟรี ฟรี
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิลยู Smart อีก
หนึ่งปีเต็มบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด
จ้า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับของดับเบิลยู
จ้า
Smart บอกว่ารถเจ้าสีเสียอยู่หรือใดหรือว่ามีปัญหาอะไรก็มีบริการรถสไลด์ไปถึงที่จำแบตให้ถึงที่เติมน้ำมันให้ถึงที่หรือบริการอื่นๆอีกมากมายตามรายละเอียดของเราที่แจ้งไป
ถึงที่เลย จ้า ให้ขนาดนี้แถมให้โปรงามๆรถสวยๆอย่างนี้ไปอีก
จ้ะ
รีบจองเด้อเพราะว่าถ้าเกิดว่าจองช้ามันก็อาจจะได้รอนานเนาะจ้ะ
ครับผม สีแดงเล็กพริกขี้หนูดาวน้อยผ่อนสบายครับผมโอเคฝาก
จ้ะ จ้า
เอฟ ซี หน่อยน้องนัท
ฝาก เอฟ ซี นะคะที่อยากจะซื้อจะจองนะคะทาง
จ้ะ
Facebook ลิงก์ไลน์จะปักอยู่ด้านบน
ครับผม
ส่วน YouTube ลิงก์ไลน์จะปักอยู่ด้านล่างถ้าเกิดสนใจคนไหนอยากจองกับคนไหนก็ทักมาได้เลยนะคะเสมอพวกเรายินดีนำเสนออยู่แล้วแล้วก็
ครับผม จ้า
เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆลุ้นจับแจกเสื้อ เอฟ ซี ไปเลยหนึ่งตัวจ้าแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ
ครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์ไปนะครับถ้ามีเพื่อนมาซื้อมาจองก็เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลยนะครับ สามพัน
สามพันบาทจ้า
บาท โอเคมิลานเล็กพริกขี้หนูดาวทุกเครดิตอ่าไม่ใช่ดาวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทผ่อนเริ่มต้น สามพันสองร้อย บาททั้งปีครับผม
เอาไปเลยจวด